ครับในพื้นที่เขตนครชัยบุรินทร์นะครับสี่จังหวัดอีสานตอนล่างนะฮะตั้งแต่สุรินทร์ บุรีรัมย์ โคราชและก็ชัยภูมินะครับ ภาพของการขับเคลื่อนนโยบายคนไทยห่างไกลโรค NCD นะครับด้วยความร่วมมือของภาคีเครือข่าย ภายใต้คอนเซปต์คนเขตนครชัยบุรินทร์เข้มแข็งนะครับแข็งแรงนะฮะ ทีนี้อยากจะฉายภาพในเชิงของการนำนโยบายระดับประเทศส่วนกลางลงไปถึงระดับภาคหรือเขต แล้วก็ลงไปทำงานในระดับพื้นที่จังหวัดและพื้นที่อำเภอ วันนี้เราได้พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ต้นแบบนะครับและนำเสนอผลงานวิชาการมาหลายเวทีมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เวทีนี้เป็นเวทีสรุปผลงานในเฟสแรกนะครับแล้วก็จะมีการพัฒนากับจะต่อยอดนะครับแล้วก็โอกาสในการพัฒนาต่อไปนะครับ เอาละฮะ ประเด็นที่เราเคลื่อนก็คือเคลื่อนผ่านกองทุนสุขภาพท้องถิ่นประเด็นที่เราหยิบยกมาก็คือเราจะปรับบทบาทของกองทุนท้องถิ่นเป็นผู้ซื้อบริการเรื่องของการกำหนดโฟกัสเรื่องโรคนะครับในการจัดการเชิงระบบและก็ภาคีเครือข่าย เน้นพื้นที่นำร่องนะครับและก็ยกระดับโครงการเพิ่มการเข้าถึงบริการนะครับเรื่องของการบริหารเพิ่มประสิทธิภาพของกองทุนมันเป็นงานรูทีนแต่เราจะทำไงให้ กองทุนของเราทำโครงการที่เห็นเป็นผลลัพธ์เชิงผลกระทบด้านสุขภาพนะครับแล้วก็หยิบยกสองเรื่องขึ้นมาก็คือ NCD กับเรื่องไตนะครับซึ่งมันเป็นแท็กเดียวกันในการจัดการนะครับ ถัดมาก็เป็นโมเดลที่จะยกระดับคุณภาพนะฮะนโยบายระดับประเทศเขตแล้วก็พื้นที่อำเภอนะครับอันนี้คือพชอของอำเภอภักดีชุมพลที่จะมาเล่าให้ฟังนะครับ จุดเด่นที่นี่คือที่นี่ทำงานผสานกันดีมากระหว่างรพสตที่อยู่ในกระทรวงสาธารณสุขเดิมแล้วก็มีการถ่ายโอนผอโรงพยาบาลเนี่ยตัวจริงมาเองนะฮะนะครับก็จะมีการบริหารทรัพยากรนะครับในการจัดการเรื่องการจัดการเรื่อง NCD ค่อนข้างดีนะครับ เอาละครับ พื้นที่เป้าหมายเงิน สองแสน ที่ส่วนกลางให้ เราใช้อย่างคุ้มค่านะฮะ เขตเก้าเรามีทั้งหมดแปดสิบแปดอำเภอเราคัด คัดเลือกพื้นที่ต้นแบบนะครับในการทำงานเฟสแรกทั้งหมดสิบสามอำเภอ นะครับชัยภูมิสามอำเภอโคราชสามอำเภอบุรีรัมย์อีกสามอำเภอและสุรินทร์อีกสี่อำเภอนะครับซึ่งเราทำตอนนี้นะฮะเรานำโมเดลของภักดีชุมพลมาถ่ายทอดให้ทุกท่านได้ได้เห็นผลการดำเนินงานของเรา นะครับ ไทม์ไลน์ที่เราทำมาตลอดทั้งปีหกแปดและก็จะเคลื่อนขยายผลยกระดับพื้นที่เดิมในปีหกเก้าเราเดินมาถึงตรงนี้ครับเราตั้งใจจะสรุปผลงานและถอดบทเรียนมันเกิด วิกฤตเรื่องของการปะทะชายแดนกัมพูชาและก็ไทยอยู่นะฮะเราก็เลยยกเลิกและใช้เวทีนี้แหละฮะในการที่จะมาสรุปแลกเปลี่ยนและก็ถอดบทเรียน ก็ขอบคุณส่วนกลางที่ให้โอกาสเรามาแลกเปลี่ยนกับพื้นที่อื่นๆด้วยนะครับ ทีนี้มาดูว่าสิ่งที่เราทำกับ สิ่งที่เราดำเนินการ เราอยากให้เห็นการทำงานเรื่อง NCD มันจะการทำงานตลอดสาย นะครับ ตอนที่เราทำขึ้นตัวนี้ก็คืออยู่ตรงนี้ครับ แต่สิ่งที่ป่วยแล้วมันเป็นกลางน้ำแล้ว แต่สิ่งที่เป็นบทบาทของกองทุนสุขภาพท้องถิ่นโดยแท้ มันก็คือบล็อกนี้ บล็อกนี้มันเชื่อมระหว่างหน่วยบริการ เราจะทำยังไงให้ Community Base มันเข้มแข็ง เชื่อมกับ Hospital Base เรื่องของการยกประเด็นสุขภาพนะครับ เป็นความร่วมมือระดับพื้นที่ เอากลไกพจอเป็นเข็มทิศนำทางกำหนดประเด็น เอาเงินกองทุนท้องถิ่นเป็นตัวขับเคลื่อนนะครับเพื่อให้เกิดการเห็นเป็นรูปธรรมของการทำงาน ทีนี้รูปธรรมคืออะไรนะฮะผมใช้เวลานิดเดียวครับอาจารย์ นะครับ เพื่อให้เห็นภาพ ประเด็นที่เขต เก้า อปสขอคมกำหนดประเด็นสุขภาพร่วม หนึ่ง แม่และเด็ก สอง NCD สาม ผู้สูงอายุ และ สี่ กลุ่มเปราะบาง หนึ่งในประเด็นร่วมก็คือเรื่อง NCD นะครับ เราก็เลยกำหนดเป็นแผนการทำงานภาพเขตเรื่อง Health Station ต้องมาทุกหมู่บ้าน ทุกรพสตทุกโรงเรียน ทุกชุมชน ต้องมี Health Station ป่วยแล้วต้องมีโรงเรียนเบาหวาน ในเรียนเบาหวานเราก็ต้องมีโรงเรียนรักไต มีโรงเรียนรักไตเราจะทำยังไงไม่ให้เกิดโรคแทรกเรื่อง ไอ เอ็ม ซี ทั้งหลาย เรื่องไตตามมานะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราทำประเด็นคือนี่คือ Health Station เราจะทำยังไงให้ Health Station เป็น Health Station ระดับพรีเมียม พรีเมียมหนึ่งต้องมีข้อมูลลิงก์กันได้สองเครื่องไม้ เครื่องมือในการทำงานต้องพร้อม พี่น้องอสมต้องมีอาวุธติดตัวนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะ ปีถัดไปเฟสสอง นอกจากพื้นที่เดิม เราจะทำยังไงให้ยกระดับพื้นที่ใหม่ขยายพื้นที่ และเราจะฟังก์ชัน นอกจากเรื่อง NCD เราจะขยับเป็นเรื่องไตครับ เราจะทำ พี ดี Day Care ทำเรื่องลดผู้ป่วยรายใหม่ ชะลอไตเสื่อม หลุดไป Long Term Care และ Palliative Care ด้วยให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นเจ้าภาพหลักในการเคลื่อนในเชิงระบบ ปักหมุดเรื่องของโรงเรียนรักไตในศูนย์สุขภาพสุขใจใกล้บ้าน ด้วยประเด็นโมเดลสุดท้ายนี่ครับนี่คือบทบาททั้งหลายที่เกี่ยวข้อง สปสชมีหน้าที่อะไร ท้องถิ่นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นกองทุนฟื้นฟูจังหวัด กองทุน Long Term Care กองทุนสุขภาพตำบล รวมถึงระบบบริการ service ของหน่วยบริการ ทั้งเรื่องของ NCD แล้วก็เรื่องไต นี่คือสิ่งที่เรากำลังวางรูปแบบและออกแบบมาในปีแรก เราจะขยับปี หกเก้า เพื่อให้เห็นผลและขยายพื้นที่ตรงนี้นะครับ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงสิ่งที่เป็นบทบาทของเขต ส่วนเรื่องของพื้นที่ นะครับ พชอภักดีชุมพลแกนนำโดยท่านผู้อำนวยการนะครับ วันนี้เราจะเล่าให้ฟัง เรามีนวัตกรรมอะไรเกี่ยวกับการจัดการโรค NCD อย่าให้อยู่หมัดนะครับ ผมขออนุญาตส่งต่อเวทีให้กับพื้นที่ของภักดีชุมพลครับเชิญครับ
ฮัลโหล ครับฮัลโหลสวัสดีครับกับผมนายแพทย์วิชิตรุ่งคุธิกุลแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวผู้อำนวยการโรงพยาบาลภักดีชุมพล และคุณประมวลมากนุชนะครับ ท่านผอรพสตราชชุมพล อยู่เขตอบจชัยภูมิ นะครับแต่ว่าเราทำงานด้วยกันเป็นเครือข่ายได้นะครับ อาจารย์เป็นผู้พัฒนาเรื่องของนวัตกรรมสมุดสุขภาพเบาหวานดิจิตอลด้วยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายเพื่อจัดการเบาหวานสู่ระยะสงบครับ ครับอำเภอภักดีชุมพลเป็นอำเภอกันดารครับ เราได้เบี้ยกันดาร <laughs> อยู่อยู่ใน หุบเขาห่างไกลเลยครับ ตัวจะห่างจากตัวจังหวัดประมาณ เก้าสิบ กิโลนะครับ มีอยู่ สี่ ตำบล สี่สิบเจ็ด หมู่บ้าน แล้วก็ประชากร สามหมื่น คนนะครับ เรามีรพสตอยู่ หก แห่งนะครับ โอนย้ายไปอยู่อบจสามแห่ง แล้วก็อยู่กับเรา สาม แห่งนะครับ ก็ทำงานด้วยกันได้ด้วยดีมาโดยตลอดครับ มีหมออยู่ สี่ ท่าน รวมผู้อำนวยการโรงพยาบาลด้วย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเป็นแพทย์ประจำคลินิก NCD ครับ คนไข้ที่นี่จะตรวจที่โรงพยาบาลหรือที่รพสตไหนเขาก็มีหมอประจำตัวคนเดียวครับ เป็นผู้อำนวยการครับ <laughs> โรคเบาหวานเนี่ยถ้าเกิดเราดูแลเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างเข้มข้นเนี่ยคนไข้มีโอกาสที่จะเข้าสู่เบาหวานระยะสงบได้นะครับ เราสนใจที่จะพัฒนาเรื่องของนวัตกรรมในการดูแลผู้ป่วยขึ้นนะครับ ต้นเนี่ยก็คือเป็นหมอเอ่อที่ดูคลินิก NCD ตรวจอย่างนี้มาแล้วเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว <laughs> แล้วต้องตรวจต่อไปอีก สิบสาม ปีกว่าจะเกษียณ ก็ต้องพยายามหาที่วิธีที่จะทำให้คนไข้ NCD ของเราได้รับการดูแลดีที่สุด ก็ต้องมีการพัฒนาทีมงานนะครับ ก็ผมมีโอกาสได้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 เรียนนะครับของเวชศาสตร์ครอบครัวเขาเชิญอาจารย์มา ซึ่งอาจารย์สอนดีมาก รู้สึกประทับใจมากนะครับ ท่านหนึ่งก็คืออาจารย์ชัชวาลจาก โรงเรียนเบาหวานพิมาย อันนี้เป็นต้นแบบของนครชัยบุรินทร์พาทีมงานไปเรียนโรงเรียนเบาหวานพิมายครับ แล้วก็ อีกท่านหนึ่งนะครับ เป็นท่านอาจารย์เอกพลจากโรงพยาบาลบ้านตาขุนสุราษฎร์ธานี คือฟังแล้วประทับใจอาจารย์มาก คืออยากจะพาทีมงานของผมเนี่ยไปดูงานที่ บ้านตาขุนสุราษฎร์ ก็เบิกค่าเครื่องบินไม่ได้ก็ใช้เงินส่วนตัวกับขอเงินภรรยา <laughs> ช่วยออกตั๋วเครื่องบิน <laughs> พาทุกคนในทีม NCD ไปดูงาน ซึ่งได้ประโยชน์มากเลยครับ เพราะอาจารย์มีเรื่องของ เอ่อเสริมเรื่องของแรงกำลัง แล้วก็ได้เรื่องของเทคนิคเรื่องของความรู้ในการดูแลผู้ป่วยเป็นอย่างดีครับ ขอขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านครับ แล้วก็ผมก็กลับมาพัฒนาเรื่องของโรงเรียนเบาหวาน แล้วก็ NCD Remission Clinic ตามโมเดลของเอ่อที่ได้ไปดูงานมานะครับ แล้วก็เรื่องของศูนย์คนไทยห่างไกล NCD ครบทุกรพสต เราเธอเราทำงานกันได้เป็นเป็นกลุ่มเป็นก้อน เพราะว่าเราทำงานด้วยกันมาตลอดเป็นสิบปีนะครับ เพราะว่าจะจะย้ายไปอบจก็ไม่มีปัญหาครับ ก็ปีที่แล้วไปสอนโรงเรียนเบาหวานมาทุกที่เลยครับ <laughs> ทั้งที่โรงพยาบาลทั้งที่รพสตตัวสอนมา ยี่สิบสามสิบ ครั้งเลยนะ <laughs> ไปทั้งที่โรงพยาบาลทั้งที่รพสตหกแห่งอบตสี่แห่ง ไปศาลาบ้านศาลาวัดสอนแบบ open air แบบแมงหวี่เยอะๆ สอนไปตบแมงหวี่ไปก็มี <laughs> นะครับ แต่ก็สนุกดีครับทางทีมงานทุกคนก็ให้ความร่วมมือในการทำโรงเรียนเบาหวานดี ยอดของการ remission ก็อยู่ที่ประมาณเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์หยุดยาลดยาอีก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจารย์ก็บอกว่าโอ้ภักดีชุมพลทำได้ดีมากเลย ไปหาวิธียังไงก็ได้ ไปทำให้คนไข้เบาหวานทั้งอำเภอมาเข้าโรงเรียนเบาหวานให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ภายในหนึ่งปีแล้วกัน โอ้ อาจารย์ครับ คนไข้เบาหวานผม พันเจ็ดร้อยสามสิบ คน ถ้าจัดคลาสละ สามสิบ คนเนี่ยต้องจัดทั้งหมด หกสิบ คลาส หกสิบ คลาส คลาสหนึ่งหกรอบ รวมทั้งหมด สามร้อยหกสิบ วันเนี่ย ไม่ต้องทำอย่างอื่นพอดี <laughs> เรามีงานอย่างอื่นอีก เพราะฉะนั้นเราต้องหาวิธีการอย่างอื่น แต่ก็ด้วยทางเขตสุขภาพที่เก้าก็สนับสนุนงบประมาณนะครับ มาจำนวนมากเลย แล้วก็ให้อำเภอผมเป็นอำเภอนำนำร่องในเรื่องของการดำเนินงาน เอ็น ซี ดี หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็คือทำให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในหนึ่งปี ไปหาวิธียังไงก็ได้ทำให้คนไข้เข้าโรงเรียนเบาหวานให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในหนึ่งปีนะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ตรวจราชการและเขตสุขภาพที่ได้สนับสนุนงบประมาณให้ แล้วก็เป็นอำเภอนำร่องนะครับ ผมคิดถึงตอน ช่วงโควิดระบาด ตอนนั้นเราก็ผ่านวิกฤตมาได้ด้วยของอสมใช่ไหมครับ อสมที่เราฝึกไว้ในเรื่องของอสมเคอรี่ อสม จิตอาสาในการพาผู้เอ่อเอายาไปส่งให้ผู้ป่วย เราได้มีการอบรมในส่วนนี้อยู่แล้วนะครับ ใช้เรื่องของโมเดล ตอนนั้น เหมือน The iCon มันกำลังดัง <laughs> เป็นเรื่องของแชร์ลูกโซ่ แต่ว่าเราเอาแนวคิดของเขา มันเป็นแนวคิดที่สามารถลงไปถึงรากหญ้าได้ แล้วก็ เราถ้าเกิดเราทำดีๆเนี่ยเราแต่ว่าเราไม่ได้ไปหลอกลวงเอาตังค์เขานะ <laughs> เราเอาเรื่องของสุขภาพไป ให้ให้ให้บอกต่อดูแลกันเป็นทอดๆแบบในลูกโซ่ อันนั้นเขาเป็นบอสผอใช่อันนี้ก็บอสพอนี่ก็เป็นบอสผอแล้วกัน ส่วนนี้ก็ผอรพสตก็บอสแป๊บ <laughs> ผอรพสตก็เป็นบอส แล้วก็พวกสหวิชาชีพก็เป็นโค้ชระดับแพลตินัม แล้วเราก็ก็คือครูกรนั่นแหละครูกรเป็นโค้ชแพลตินัมแต่ว่าเวลาไปสอนคนไข้เรียกครูมัน <laughs> คนไข้เจ็ดสิบกว่า <laughs> เรียกครูคนก็เรียกโค้ชแล้วกัน อ่า สหวิชาชีพก็เป็นโค้ชแพลตินัมส่วนอสมก็เป็นโค้ชระดับโกนะครับถ้าเกิดเขาสามารถดูแลคนไข้เบาหวานขึ้นมาทำให้เขา remission ลดยาหยุดยาได้ กลุ่มนี้ก็ดึงมาเป็นโค้ชต่อเป็นโค้ชระดับเงินต่อ เชื่อมต่อกันด้วยสมุดเบาหวานดิจิตอลที่อาจารย์พัฒนานะครับ ครับ อันนี้ก็เพื่อพัฒนานวัตกรรมเบาหวานสู่ระยะสงบพัฒนาภาคีเครือข่ายแล้วก็สร้างระบบจัดเก็บสมุดเบาหวานดิจิตอลขึ้นมาครับ ครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางการดำเนินงานก็ ประชุมทีมงานแล้วก็ มอบหมายเครื่องมือนะครับในการดำเนินงาน แล้วก็ประชุมภาคีเครือข่าย ทางพชอแล้วก็อำเภอแล้วก็อปทนะครับสนับสนุนเครื่องมือให้เครื่องมือเครื่องตรวจน้ำตาลเครื่องวัดความดันลงถึงสถานที่ในการจัดอบรม อบรมเรื่องของความรู้ให้กับอสมครับในการดำเนินงาน เรื่องของเบาหวาน remission เรื่องของการนับ carb แล้วก็เรื่องของการใช้อุปกรณ์ตรวจวัดความดันตรวจวัดน้ำตาลลงข้อมูลสุขภาพดิจิตอลทำสมุดเบาหวานดิจิตอลนะครับ แล้วทีนี้นะครับ แต่เดิมเนี่ยโรงเรียนเบาหวานแบบเก่าเนี่ยมันจะมี อ่อนอยู่ตรงที่ว่า เวลาที่เราสอนไปเรื่อยๆเนี่ย คนไข้เบาหวานเนี่ยก็จะค่อยๆหายไป <laughs> ครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ก็ค่อยๆอ้อไม่ว่างไม่ไม่ได้ไม่มานะครับแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเวลาที่เรา include คนเข้าไปในคลินิกโรงไอ้โรงของโรงเรียนเบาหวานเนี่ยบางทีเขาบอกว่าเขาไม่ว่างเขาไม่ว่างเขาไม่สะดวกที่จะมาโรงเรียนเบาหวานก็เราต้องหาวิธีต่างๆเพื่อจะมานี้อันนี้ก็จะปิดจุดอ่อนในเรื่องนี้ได้ก็คือเราจะใช้วิธีการสอน สอนที่คลินิก เอ็น ซี ดี Remission Clinic เสร็จแล้วเราก็ให้อสมที่เราฝึกอบรมไว้เนี่ยไปตามสอนต่อที่บ้าน <laughs> มามามาที่โรงพยาบาลไม่ได้ก็ตามไปสอนถึงที่บ้านเลยทีเดียวนะครับ ก็จะครอบความครอบคลุมที่มากขึ้นครับ ครับเราได้ทำการอบรมอสมโค้ชระดับทองนะครับก็สองรุ่นรวมสามร้อยห้าสิบคนคนไข้เบาหวานเรา หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับก็ จับคู่ก็คืออสมก็จะดูคนไข้เบาหวานหนึ่งต่อห้านะครับถ้าเกิดเขาสามารถดูแลคนไข้เบาหวานที่สามารถดูแลตัวเองได้ดีลดยาหยุดยาได้ก็ดึงเขามาเป็นโค้ชต่อตามโมเดลลูกโซ่นี้นะครับ อ่าทีนี้ก็เป็นเรื่องของนวัตกรรมนะครับที่อาจารย์แป๊บได้พัฒนาขึ้นมาเรื่องของสมุดเบาหวานดิจิตอลที่เป็นไฮไลท์ของวันนี้ครับ เกือบจะหมดเวลาแล้ว
ครับก็ <laughs> ครับก็ขออนุญาต <coughs> แลกเปลี่ยนในส่วนประเด็นของรพสตแล้วซึ่งถือว่าเป็นจุดให้บริการนะครับ
ครับ
จริงๆต้องขอบคุณท่านท่านผอนะครับที่ทางสปสชด้วยนะครับ ที่สนับสนุนเรื่องของงบประมาณในเรื่องของกองทุนตำบล ซึ่งเราก็ทำโครงการเยอะมากนะครับ แต่ว่าเรื่องของ เอ็น ซี ดี นี่เราเราทำทุกปีครับเราไม่ได้ทิ้งนะปีละประมาณสัก สองถึงสามหมื่นบาทนี่แหละนะครับและที่สำคัญเราก็ได้มีส่วนของอุปกรณ์ที่ มีการดำเนินงานในชุมชนทั้ง ของเราเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของสถานีสุขภาพนะครับ ซึ่ง ในปกติเราเราจะทำอยู่แล้วในเรื่องของการคัดกรองครั้งปีละครั้ง แต่ว่าในสถานีสุขภาพเนี่ยเขาทำเดือนละครั้งครับเขาทำเดือนละหนึ่งครั้งเนาะทำเดือนละหนึ่งครั้ง แล้วกลุ่มที่จะมาประจำเนี่ยเมื่อก่อนก็จะเป็นคนเข้ามาประชุมประจำเดือนเขาก็จะคัดกรองอ่าแล้วก็กรองไว้ตรงนั้นแหละบางส่วนที่ผิดปกติเราถึงจะเชิญไปที่รพสต แต่ว่ารอบนี้เราคือเราด้วยความที่เราได้รับมอบหมายในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยเบาหวาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างรพตผมเนี่ยมีผู้ป่วยเบาหวานสามร้อยสิบสองคนนะครับ ในกลุ่มนี้ก็จะถูก add เข้ามานะครับ เข้ามาตอนแรกตอนแรกจุดเริ่มต้นเนี่ย ของพวกผมจะมีช่วงที่เขามีการรับสมัครเนาะรับสมัครใจนะครับ ก็จะมีผู้ป่วยเบาหวานมา สามสิบ กว่าคนนะครับสามสิบ คน หลักการของโรงเรียนเบาหวานก็คือเชิญเข้ามาที่รพสตครับ ครั้งแรกมาวันแรกมา สี่สิบ คนครับ เดือนหน้านับมาอีก ยี่สิบ คนครับเหลือ ยี่สิบ คน แล้วล่าสุดมาเหลืออยู่ สิบสอง คนอย่างเงี้ยครับ มันก็จะทำให้คนไข้ไม่ได้รับเรื่องของการทำกิจกรรมต่อเนื่องกระบวนการเรื่องของการ remission ต่างๆ มันก็จะไม่สำเร็จ ดังนั้นเราก็เลยหาวิธีการทำอย่างไรจะให้คนไข้กลุ่มนี้มีการได้รับการติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็พัฒนานวัตกรรมขึ้นมานะคือเรื่องของการทำหลายๆท่านนะครับผมผมเชื่อว่าน้องคนที่ทำโรงเรียนเบาหวานเนี่ยจะมีการจัดเก็บข้อมูลนักเรียนเบาหวานใช่ไหมครับอ่าชื่อคนไข้เนาะน้ำหนักรอบเอวเท่าไหร่ครั้งแรกใช่ไหมครับแล้วก็จะเก็บไปเรื่อยๆอ่ะสองครั้งสามครั้งเนาะแต่ผมก็จะเก็บแบบนี้แทนครับใส่ผมทำ Google Sheet ง่ายๆครับเนาะเมื่อก่อนนี้ทำใส่กระดาษครับสุดท้ายผมต้องมานั่งวิเคราะห์ต้องมากรอกลง Excel แล้ววิเคราะห์ใหม่ยาก ผมก็เลยทำ Google Sheet ขึ้นมา Export ข้อมูลจาก เอส ดี ซี ผู้ป่วยเบาหวานทั้งอำเภอมากี่คนนะครับแล้วก็ให้มัน generate ทำเป็น คิว อาร์ code ให้รายบุคคลเลยนะครับอสมก็สแกนปุ๊บนะครับมันก็จะเก็บข้อมูลเนาะอันนี้ดูดูภาพกว้างๆก่อนว่าหลัก
การทำงานเป็นยังไงครับก็คืออสมกรอกข้อมูลนะครับ แล้วก็ข้อมูลที่จัดเก็บนะครับ เวลาสแกน คิว อาร์ code เนี่ยก็จะมีชื่อคนไข้ขึ้นอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยเขาก็ลดการกรอกผิด ก็จะกรอกแค่วันที่รับบริการวันนั้นนะครับ แล้วก็มีเจาะน้ำตาลปลายนิ้ว น้ำหนักรอบเอววัดความดัน เราก็กดส่งออกมานะครับ ซึ่งพวกผมจะให้เขาไปเจาะให้ที่ศาลากลางบ้านหรือว่าสถานสุขภาพทุกวันศุกร์ของเดือน แรกๆผมเอาทุกวันศุกร์ของเดือนอ่าสามเดือนแรกนะครับหลังๆมาก็สองเดือนครั้งอ่าเดือนละสองครั้ง แล้วล่าสุดเป็นเดือนละครั้งนะครับ อันนี้จะเป็นข้อมูลที่ที่เราได้นะครับ อันนี้ก็ข้อมูลที่อสมทำนะครับอ่าอสมกรอกข้อมูลมานะครับ ก็จะมีเก็บอะไรเพิ่มเติมเราสามารถกรอกในแบบฟอร์มเป็น Google Form ได้นะครับ แล้วข้อมูลเขาก็จะอันนี้อ่าเป็นเราจะใช้เรื่องของง่ายๆเนาะเราไม่มีค่าใช้จ่ายเราใช้ Google Sheet ทำ Google Form แล้วก็ใช้ dashboard ผ่าน Data Center เป็นของฟรีทั้งนั้นไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายนะครับ อันนี้ก็เวลาที่ข้อมูลที่อสมกรอกเข้ามาเนี่ยมันจะถูกเก็บเป็นแต่ละครั้งแต่ละครั้งนะครับ ก็จะเป็นเทรนให้เราดูเป็นกราฟนะครับกราฟน้ำตาล มันก็สามารถที่ดูเป็นสีว่าน้ำตาลก็ต่ำกว่าร้อยสามสิบมันก็จะเป็นสีเขียวก็จะเป็นสีเหลืองสีเขียวนะครับ ซึ่งถ้าถ้าคอมพิวเตอร์อยู่ตรงนี้สะดวกมันก็จะรีโมทเข้าไปดูให้ดูผ่านเว็บซึ่งด้านหลังอาจจะเปิดให้ได้อยู่เดี๋ยวไปดูได้ครับ อันนี้อ่าแล้วโชคดีที่
ท่านผู้อำนวยการท่านออกไปตรวจที่รพสตเองผมไปที่รพทุกทุกสามเดือน ท่านก็จะขอดูข้อมูลชุดนี้ด้วยคนไข้เบาหวานไปนั่งที่ห้องตรวจก็จะมีทีวี ท่านซื้อทีวีให้ผมเครื่องหนึ่งเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้านิ้ว นะครับท่านแบบให้ยืมไม่ต้องคืน <laughs> ยืมไม่ต้องคืนเพราะผมถ่ายโอนแล้วนะครับเอาไว้ในห้องตรวจให้ท่านท่านก็คุยกับคนไข้แล้วก็คนไข้เขาจะเห็นเมื่อก่อนนี้ถ้าดูสมุดเบาหวานเก่าๆมาเปิดมันเขาไม่ค่อยเห็นอะไรเขาไม่ใส่ใจ ถ้าดูอย่างนี้เขาก็จะรู้ว่าอ๋อตอนนี้น้ำตาลเขาสูงสูงเพราะอะไรเขาก็จะรู้ของเขานะครับแล้วก็ให้ความสำคัญตรงนี้นะครับ อันนี้ให้เห็นภาพคนไข้เพราะว่าถ้าตรงนี้อาจจะ พี ดี พี เอ เนาะแต่ว่าตอนนั้นคือเรา เราเวลาเราคุยเราเรียกคนไข้มาคุยเขาก็จะอ๋อนี่ภาพฉันแล้วเขาก็จะรู้ว่าของเขาเป็นอย่างนี้อย่างนี้อ๋อเขาก็จะรู้สึกว่าเขามีแบบเออนี่ของฉันเลยประมาณนี้เขาจะได้เห็นความสำคัญเนาะอันนี้จะมีข้อมูลในส่วนที่เราทำให้สำหรับเจ้าหน้าที่ดูซึ่งเจ้าหน้าที่ดูได้ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งผอเจ้าหน้าที่รพต่างๆดูดูแดชบอร์ดตัวนี้ได้จะเห็นข้อมูลที่เป็นเทรนประมาณนี้
ตัวข้อมูลก็จะมีทั้งระดับน้ำตาลที่ไปตรวจที่บ้านเป็น home blood sugar และ home บี พี มันจะมีประโยชน์กับคนไข้กลุ่มที่แบบก่อนจะมาหาหมอเขาจะเตรียมตัวงดอาหารเป็นอย่างดี <laughs> แต่ว่าพอแต่ว่าไปไปเจาะดูที่บ้านจริงอาจจะสูง แต่มีกลุ่มหนึ่งก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่แบบก่อนจะมาโรงพยาบาลเครียดจัดนอนไม่หลับน้ำตาลขึ้น แต่ว่าอยู่บ้านก็อาจจะน้ำตาลดีก็ได้ เป็นการดูเรื่องของ blood sugar ที่บ้าน แล้วมันจะถามสามารถเห็นได้เลยว่าคนไข้คุมเนี่ยสิบครั้งเนี่ยได้คุมได้สีเขียวกี่ครั้ง สีเหลืองกี่ครั้ง สีส้มกี่ครั้งนะครับ ในแต่ละครั้งก็จะมีเรื่องของ บี พี เรื่องของผลแลบผลแลบนี่ล่าสุดเนี่ยสามารถที่จะดึงมาจากข้อฐานข้อมูลโรงพยาบาลผูกกับบัตรประชาชนเนาะกับผลแลบทั้งหมดดึงมาเข้า ได้ว่า เอ วัน ซี ล่าสุดเท่าไหร่แล้วก็เราสามารถที่จะให้หมอในการ เป็นประโยชน์ในการปรับลดยาหรือหยุดยาได้ ซึ่งคนไข้เขาก็เห็นแล้วเขาก็โอเคแล้วก็เขาบอกว่าเออมันมีประโยชน์กับเขาแล้วก็ชอบนะครับ เรื่องของสมุดเบาหวานดิจิตอลครับ
ครับทีนี้ส่วนนี้ฝั่งนี้จะเห็นว่าเป็นเจ้าหน้าที่ดูค่อนข้างเยอะแต่ว่าในส่วนของตัวคนไข้เองหรือว่าอสมเองอ่ะดูยังไงนะครับเราก็จะมีตรงกลางช่องตรงกลางจะให้กรอกเลขสิบสามหลักเข้าไปเขาก็จะดูผ่านเราจะมีไลน์กลุ่มไลน์ครับเป็นกลุ่มไลน์คนภักดีสุขภาพดีๆซึ่งในนั้นก็จะมีเรื่องของการเก็บแต้มด้วยถ้าเขาเขาตรวจน้ำตาลเป็นสีเขียวก็จะได้แต้มหนึ่งแต้มเพื่อจะมาแลกแต้มนะครับ
ครับ เดี๋ยวเปิดไป
อ่าอันนี้เนาะ
อ่ะอันนี้ก็เป็นภาพที่ไปสอนคนไข้แล้วก็สอนดูสมุดเบาหวานดิจิตอลเขาก็อยากจะดูสมุดเบาหวานดิจิตอลของเขาว่าเป็นยังไง ซึ่งตัวสมุดเบาหวานเก่าของเขาจะมีตัว คิว อาร์ code ซึ่งเวลาสแกนเสร็จก็จะเข้าเข้าสู่ระบบสมุดเบาหวานดิจิตอลของเขาได้ หรือเรามีไลน์สุขภาพที่สามารถที่จะกดเข้าไป แล้วก็ใส่เลขบัตรประชาชนก็จะเป็นสมุดสุขภาพของประชาชนนะครับ อันนี้ ครับ
อันนี้จะเป็น dashboard ที่เราเก็บข้อมูลในภาพรวมมาเนาะนะครับ ข้อมูลอันนี้มันมาจากที่อสมช่วยเรากรอก แล้วก็ในส่วนรพสตเข้าไปปรับสถานะ ซึ่งสถานะคนไข้เนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นผู้อำนวยการที่ท่านจะเวลาออกตรวจท่านก็จะให้ข้อมูลในเรื่องของคนนี้หยุดยา คนนี้เข้าเกณฑ์ remission อะไรต่างๆนะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็น dashboard ที่เราอ่ามันจะดึงข้อมูลมาแสดง
ครับ
real time
ตัวนี้จะเป็นประโยชน์มาก แต่ก่อนเนี่ยเวลาที่คือเขตอ่ะเขตเขาจะมาถามเราอยู่เรื่อยๆ เอ้า หยุดยากี่คนแล้ว remission กี่คนแล้ว <laughs> ตอนนี้ประหยัดยาไปกี่บาท มีคนชื่ออะไรบ้าง เอ วัน ซี เท่าไหร่ ถ้าเกิดเราเก็บข้อมูลในฐานข้อมูลดิจิตอลเนี่ย ก็คือพวกนี้ง่าย ก็คือมันจะขึ้น real time เลย ขึ้นทุกวัน เราก็กรอกข้อมูลว่าคนไข้คนนี้เปลี่ยนเป็น remission คนนี้หยุดยา ข้อมูลมันขึ้นทุกวันเลย วันนี้ remission กี่คน รวมแล้วกี่คน หยุดยากี่คนนะครับ แล้วก็เกิดจะทำให้สะดวกกว่าเดิม คือทำแบบเดียวกันทั้งจังหวัด ซึ่งอาจารย์แป๊บไปทำมาหมดละทั้งจังหวัด ฐานข้อมูลของคนไข้เบาหวานทั้งหมดที่เป็นดิจิตอล มันไปรวมไหลไปรวมกันที่จังหวัด มันขึ้นรวมมันหมดเลยว่าคนไข้เบาหวานที่จังหวัดชัยภูมิตอนนี้ remission หยุดยาลดยาคนจะได้ไม่ต้องมาถามให้เสียเวลา <laughs> มากรอกข้อมูล Google ครับ อันนี้ก็เป็นลายสุขภาพเนาะ ลายสุขภาพคนภักดีสุขภาพดีๆ ซึ่งสามารถที่จะเข้าไปมีเมนูเรื่องของข้อฐานความรู้นะครับ เข้าไปดูสมุดสุขภาพแล้วมีแต้มสุขภาพให้ด้วย แต่ก่อนหาคนไข้มาเรียนโรงเรียนเบาหวานเราต้องหาอะไรล่อ <laughs> เข้าเข้ามาเรียนกี่ครั้ง แล้วสุดท้ายได้เสื้อได้เสื้อโรงเรียนเบาหวาน อันนี้เราเก็บในรูปแบบดิจิตอลมาเข้าหนึ่ง attend หนึ่งครั้ง หรือมาไปตรวจที่ Health Station อ่ะมาสแกนสแกนได้แต้มครบสิบแต้มแรกของ <laughs> ท่านสสอบอกว่ามีโครงการใช้งบเงินของห้าบาทต่อหัวประชากรเนาะ
แลกไข่ แลกไข่ครับ
แลกไข่สิบแต้มแลกไข่สิบฟองสำหรับคนไข้เบาหวานที่มาเอ่อ Health Station หรือมาโรงเรียนเบาหวานแล้วสามารถควบคุมเบาหวานความดันได้ดีครับ
ตัวนี้ที่ที่เราได้จริงๆก็คือมันไม่เราเราสตจขอความร่วมมือมาให้ให้พัฒนาให้นะครับ ก็คือเป็นการแค่เป็น Google Sheet ธรรมดาให้เขาอัปเดตข้อมูลให้นะครับก็จะเป็นภาพรวมที่
ค่ะ
ก็จะได้ไม่ต้องมาคอยถามทุกทุกโรงพยาบาลในในจังหวัด
ครับ
มันรวมให้เสร็จ <laughs> จะจะดูวันไหนข้อมูลมันขึ้น real time ทุกวันครับ
อีกแท็บหนึ่งครับอีกแท็บอ่าโอเค
ค่ะ
ตอนนี้จะเป็นตัวที่ดูล่าสุด ตอนนี้ชัยภูมิ remission หกร้อยสามสิบห้าคน ถ้าเป็นมูลค่าประมาณ ยี่สิบ ล้านกว่าบาทเนาะ
ค่ะ
นะครับ ซึ่งซึ่งตอนนี้เป็นมติของของคณะกรรมการที่
ขึ้นมาหมดเลยว่าจังหวัดไหนเอ่ออำเภอไหนบ้าง
ครับ
มีผู้สมัครใจกี่คน remission กี่คนขึ้นมาหมดว่า remission หยุดยาเท่าไหร่ทั้งจังหวัดครับ
ค่ะ โอ้